สวัสดีครับ สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม ก็วันนี้ผมได้แนวคิดในการเรียนฟรีรันนิ่งมาใหม่ คือ วันนี้ผมไปลองดูคือการเรียนฟรีรันนิ่งแบบ emotion คือเขาเรียกว่า movement feeling อันนี้ผมเห็นฝรั่งเขาใช้กันคือเวลาเล่นฟรีรันนิ่งเนี่ยให้เราลอง เอ่อเล่นไปโดยที่มีอารมณ์ร่วมไปด้วย ซึ่งอาจจะเป็นอารมณ์ดีใจ เศร้า โกรธ หรืออะไรพวกเนี้ย ตอนที่คุณซ้อมฟรีรันนิ่งคุณลอง เอ่อคิดนึกภาพอะไรสักอย่างที่มันให้เกิดอารมณ์เหล่านี้ดู แล้วก็ลองซ้อมไปด้วย ซึ่งผมลองดูแล้วมันทำให้เราเรียนรู้ฟรีรันนิ่งได้เร็วแล้วก็ดีขึ้น แล้วก็บางทีทำให้การเล่นของเรา flow ไปด้วย ซึ่งอารมณ์ไหนดีสุด แต่ละคนจะไม่เหมือนกันครับ อย่างของผมพอผมฟังเพลง อันนี้ผมใช้วิธีเปิดเพลงเอา เพราะว่าบางทีนึกภาพไม่ออกก็เปิดเพลงเอา อย่างผมใช้เอ่อเพลงเศร้าเนี่ย พอเรา ฟังเพลงเศร้าแล้วเล่นฟรีรันนิ่งไปด้วย ของผมจะเอ่อ flow ขึ้น อ่า แล้วก็อีกอันก็เป็นเพลงแนวแบบร็อกๆหน่อย อันนี้ก็ทำให้ผมแบบมีแรงจ้ำมีแรงกระโดด มีแรงแบบปีนกำแพงมากขึ้นเวลาซ้อมนะฮะ เพราะงั้นก็ไปลองดูครับ เวลาเล่นฟรีรันนิ่งนึกภาพที่ทำให้เกิดอารมณ์คือ เล่นไปด้วยแล้วก็มีอารมณ์ร่วมไปด้วย เขาเรียกว่า movement feeling จะใช้วิธีคิดภาพเอ่อเหตุการณ์ที่ทำให้เกิดอารมณ์นั้น หรือว่าคุณจะใช้วิธีเปิดเพลงเอาก็ได้อ่ะเอาที่สะดวกเลยครับ ไปลองดูครับ คุณจะฝึกฟรีรันนิ่งได้ดีขึ้น แล้วก็เร็วขึ้นแน่นอน ก็ วันนี้ก็ขอบคุณที่รับชมเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้าไม่ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ